สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาดูปืน 2025 Walther PPQ ปืนที่ได้รับชื่อเสียงจากการรวมเอาวิศวกรรมความแม่นยำเข้ากับความสะดวกสบายในการใช้งาน เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก PPQ ยังคงสไตล์ทันสมัยของ Walther ด้วยโครงสร้างโพลิเมอร์ที่มีผิวสัมผัสบนด้ามจับซึ่งจับได้อย่างเป็นธรรมชาติ สไลด์สีดำด้านทำให้ดูทันสมัยและมืออาชีพ ขอบการ์ดไก่ที่เว้าเล็กน้อย และด้ามจับที่โค้งมนช่วยให้การถือปืนราบรื่น และเป็นธรรมชาติ สไลด์มีร่องเล็กๆ เพื่อช่วยในการดึงไกและสมดุลโดยรวมของปืนทำให้รู้สึกกระชับและมั่นคง ต่อมาที่ประสิทธิภาพปืน PPQ 2025 ยังคงสร้างความประทับใจด้วยระบบไกที่มีชื่อเสียง ไกเบาสั้นและคลิกชัดเจนทำให้ยิงได้แม่นยำและยิงต่อเนื่องได้ง่าย การดีดปืนถูกควบคุมได้ดีด้วยการออกแบบที่เหมาะสมและแกนลำกล้องต่ำ ทำให้ยิงเร็วได้อย่างง่ายดายปืนมีความน่าเชื่อถือสูงทำงานได้อย่างราบรื่นกับกระสุน 9 มิลลิเมตร มาตรฐานและทำงานได้ดีแม้ในสภาวะที่ท้าทาย หนึ่งในจุดเด่นของรุ่น 2025 คือฟีเจอร์ที่โดดเด่น เช่นด้ามจับปรับเปลี่ยนได้ตามขนาดมือ ช่วยให้ผู้ยิงปรับให้เหมาะกับตัวเอง สไลด์รองรับการติดตั้งออปติกแบบ Red-dot โดยไม่ทำลายโปรไฟล์เดิม และยังมีปุ่มปล่อยแมกกาซีนแบบสองมือ และระบบถอดทำความสะอาดง่าย ซึ่งทำให้ปืนเหมาะกับทั้งมือใหม่และผู้เชี่ยวชาญ เรื่องราคาปืน Walther PPQ 2025 อยู่ในระดับกลางแข่งกับปืนราคาแพงกว่าแต่ยังคงให้ฟีเจอร์คุณภาพสูง เหมาะกับคนที่อยากได้ปืนพรีเมียมโดยไม่ต้องจ่ายแพงเกินไป สรุปแล้ว Walther PPQ 2025 เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างสไตล์ ประสิทธิภาพและความยืดหยุ่นด้ามจับที่ออกแบบมาอย่างดีไกที่ยอดเยี่ยมและฟีเจอร์ทันสมัยทำให้เหมาะกับการป้องกันตัวยิงที่สนามหรือใช้งานมืออาชีพด้วยความน่าเชื่อถือการออกแบบที่ปรับได้และราคาที่สมเหตุสมผลจึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในหมวดปืน 9 มิลลิเมตร สำหรับปี 2025 ให้ทั้งมือใหม่และผู้มีประสบการณ์ความมั่นใจ ความแม่นยำและความพึงพอใจในทุกครั้งที่ยิง